พาเพื่อนๆชมวิวสวยๆนะครับ ไอซ์เบิร์กสวยๆ จะดูกี่ครั้งกี่รอบก็สวยงามมากครับ สวยมาก ทุกพื้นที่มีความสวยที่แตกต่างกัน แต่สำหรับที่นี่ เมือง ilulissat Greenland จุดเด่นคือน้ำแข็งไอซ์เบิร์ก ช่วงหน้าร้อน ก็จะเห็นน้ำแข็ง ก้อนใหญ่มหึมา เต็มท้องทะเล วิวธรรมชาติสวยๆครับเพื่อนๆ Amazing มาก เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยว ilulissat เชิญครับ ธารน้ำแข็ง สวยงามมาก